ไม่วางก่อนเหรอ
ก็สวัสดี
ก็สวัสดีกันด้วยนะคะก็เข้ามาหน่อยยังงบบ้างไปยังไงนะ
ด้วยนะครับ
ไม่ต้องนะ
อย่าเพิ่งไปดินาน
โอเคคือว่าเราจะพูดเรื่องกันเลยครับวันนี้แล้วก็
โอเค
หลังจากที่มีกดผู้กดไลค์ครบ ไอ
ห้า
คลิปนี้ ก็เป็นคลิป Galaxy ที่เรารีวิวไว้นะแล้วจะมารีวิวฝ่ายตัวโกงบ้างนะครับที่ผมมีนะครับ
ไม่ไหวแล้ว <laughs> ร้อน
เดี๋ยวให้ดูเลย ธานอส
โคสเกต คออฟซิเดียน
ตัวนี้
อีมันนี่มู ที่มามิดไนท์
ฮอกซิมามิดไนท์
พวกครั้งที่แล้วเวลแท็กซี่ไปก็ ยอดคนติดตามเยอะ
เราจะมาเริ่มตัวแรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวเล็กๆก่อนนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็น
เป็นลูกศิษย์เอกเลยนะเพราะว่ามันเก่งที่สุดเลยเนาะ
ตัวนี้ ใช่แต่มันก็ตาย
อีมูนี่มูก็มันแต่มันก็เก่งถึงตอนดิดนิ้วของภาคเอจริง
แต่ตายตัวแรกของ Infinity War ครับ
ใช่แต่ว่า หลังสุดของ
ก็นะครับตัวแล้วก็ราคาก็ตกอยู่ที่พันกว่าบาทอยู่นะก็ถือว่าราคาสูงเลยนะพันสองพันนะครับ
เออ เอ้ยไม่เกินสองพันนะ
ก็พันสองพันมีบางตัวสองพันทานอสนี่สองพันห้า
โอ้แพงแพงใช่ค่ะน้องมันต้องใช้เงินซื้อแล้วก็แพงมากเลยนะ
นะครับทำไม
นะฮะ สามครั้งเพื่อไม่ช้าไม่ช้า
ก็เท่ดีนะครับ อืมผมว่าให้ตัวนี้ประมาณ ห้าเต็มสิบคะแนนครับ เพราะว่าสำหรับผมก็มันก็น่าจะ
น่าไม่ค่อยน่าไม่ค่อยน่าเกลียดสักเอ้ยน่าเกลียดกัน
น่าเกลียด ตัวต่อไปเลย
เอ้ยบอกเลยสิว่าขยับตรงไหนนะครับก็ขยับมือได้นี้นะ
ใช่ครับขยับข้อต่อ
ก็แบบงอมือได้นะแล้วก็ข้อต่อก็เหมือนกับที่เรารีวิว อี พี ที่แล้วเลยก็บินยี่ห้อด้วยกันเนาะก็ขยับได้อย่างนี้เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับก็สามารถทำท่าได้แบบเนี้ย
มีบางอันที่คนละยี่ห้อด้วยนะ
ใช่ใช่
ไป
ทำทำท่าอย่างนี้ได้แบบ
ตัวต่อไป ก็ตัวต่อไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัว ฮอกซิมาเป็นไง
เออเออ
อันนี้ผมมั่วนะ
ดูแล้ว
แล้วโอเคก็ตัวนี้เขาก็จะมีชุดเกราะมีหัวฟ้านะครับก็เป็นตัวละครหลักของ
เออ
Infinity War เป็นห้าตัวตัวผู้ร้ายของลูกสมุนธานอสนะครับ เออลืมบอกไปเลยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ใส่เสื้อนักเรียนเพราะผมเพิ่งไปโรงเรียนมา
ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับไม่เพิ่งเพิ่งสิเออวันนี้หยุดเรียนเพราะว่าป่วยแต่ว่าตอนนี้ก็หายแล้วอาจจะหายแล้วนะอาจจะหายแล้วแหละ
วันนี้ปวดหัวแต่ก็หายแล้วไม่รู้แกล้งหรือว่าแกล้งแน่
ไม่ได้แกล้งเฮ้ย
โอเคนะ
แกล้งมันจะหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคโอเคนะครับก็ ตัวนี้นะครับก็ผมให้คะแนนหกเต็มสิบนะครับขยับได้เหมือนเดิมนะครับขยับแขนขยับหัวขยับขาขยับอะไรถอดอาวุธออกมาได้นะครับแต่ผมขอไม่ถอดนะครับไปตัวต่อไปเถอะ
เหมือนกัน
ตัวนี้ก็ลืมชื่อนะครับเดี๋ยวถ้าอยากรู้ก็ดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วก็ไปดูตอนแรกนะครับเพราะตอนแรกผมจะบอกชื่อใช่ไหม
ใช่
มา
เพราะตอนนั้นมีผู้เชี่ยวชาญคอยสนับสนุนอยู่นะฮะ
ตึ้งตึ้งตึ้งตัวนี้ก็ หน้าตาตลกแต่ผมว่าเท่ดีนะครับสำหรับผมนะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมทุกคน เห็นไหม เห็นไหมเห็นลูกตาผมไหม
ดำปี
ไม่ได้มีวงกลมเป็นลูกก็คือผมใช้วงสีอะไรเนี่ยผมไปสั่งซื้อมานะ โอ้ยพอเหอะก็นะครับตัวนี้นะครับผมคิดว่ามันก็เท่ดีนะเออ ไปหกคะแนน ก็ขยับได้เหมือนเดิมนะครับมีผ้าคลุมด้วยนะ ก็หน้าตา
อันนี้ผมให้ประมาณแปดนาทีเลย
อะไรนะครับ
อันนี้ผมขอซีเรียส
เออเดี๋ยวเราไปดูคอซีเดียนเลย โอเคนะครับก็เขาซีเดียนนะครับ
ขอออฟซิเดียนครับไม่ใช่ขอออฟมอ
ซีเดียนนะ
อันนี้ก็มีอาวุธเท่เหมือนกันนะฮะนี่
ก็ตัวนี้ผมให้สิบเต็มนะคะ
ว่าดูหน้าสิครับเห็นไหม
มันก็น่าเกลียดอยู่นะแต่มัน
มันมันเท่อะผมว่าผมเท่
มันก็ตัวใหญ่อะ
ว่ามันเท่ดีนะทุกคนเห็นไหม
ผมคิดว่ามันน่าจะตัวเท่านี้ตัวเท่าฮักอะ
มันเท่ เออมันเท่ฮักเดี๋ยวค่อย
มัน
อี พี
ฮักฮักเตี้ยกว่า
รีวิว อี พี หน้าแล้วกันนะครับ
ซาระครับ
เดี๋ยว อี พี หน้าจะรีวิว Avengers ตัวหลักแล้วกันส่วนตัวอื่นเดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลังนะครับอ่ะงั้นเอาภาคหนึ่งกับภาคสองก่อนอย่างประจำพวก Avengers เนาะ
อืม
เพราะภาคหนึ่งกับภาคสองเป็นวินโดว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มาเริ่มกันเลยครับตัวนี้นะครับหน้าตาก็จะมีเขี้ยวนะครับขยับแขนได้นะครับมีตรงนี้สามารถดึงออกได้ด้วยนะครับขาก็เออ
ก็เหมือนเอเลี่ยนแหละ
ผมรีวิวไม่ค่อยเก่งนะครับ ตัวต่อไปเลย
อืมไม่ใช่ monster นะ
ก็ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะ
ตัว สุดท้ายแล้วนะครับ
ตัวต่อไปก็คือหัวหน้าครับธานอสครับ
เปรียวเปรียว เอออาวุธเท่อันนี้อันนี้เพลงมาก
อันนี้ก็ผมให้ประมาณเก้าจุดห้า
สอง
นะคะเพราะว่า
อ่ะแต่อันนี้ได้สิบนะ
สำหรับผมนะสำหรับเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาได้นะคะว่าตัวหนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวหนึ่งตัวที่หนึ่ง
อีมิลี่มือครับ
ตัวที่หนึ่งให้กี่คะแนนกันตัวที่สอง
พ็อกซิมามิดไนท์
ให้กี่คะแนนกันตัวที่สามจำชื่อบ่ได้ให้กี่คะแนนกันตัวที่สี่คาวออฟซิเดียนให้กี่คะแนนกันส่วนตัวสุดท้ายธานอสหัวหน้าทีมนะครับให้กี่คะแนนกันคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ
อยากอ่านคอมเมนต์มากเลยคอมเมนต์น้อยมาก
โอเคนะครับ
อยากอ่านครับ
มาเข้าเรื่องกันธานอสดีกว่านะครับ
ทน
ถุงมือนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็สวยงามนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีธานอสอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วย
เดี๋ยวเอามาให้แล้วกันเดี๋ยวเอามาให้แล้วกัน
เดี๋ยวต้องผมไปหากันนะผมก็จะมารีวิวธานอสกันนะครับ ก็นะครับธานอสตัวนี้นะครับก็จะมีหน้าสีม่วงนะครับเรียกง่ายๆก็คือ มัน ม่วง
ไอ้อ้วนม่วงไง
นั่นครับมันม่วงตัวนี้นะครับ
ไอ้อ้วนม่วง
เดี๋ยวผมจะ มาเซตท่ากันเลยนะครับตอนนี้ก็คือท่าปกตินะครับ
เออไม่เจอแล้วครับไม่เจอแล้ว
ผมเป็นสายเซตไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาท่านี้กันเดี๋ยวเรามาเซตท่ากันก่อนเลยครับ
พ่อน่าจะเอาไปแล้ว
นะครับตัวนี้จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูไอตัวไหนนะชื่ออะไรนะจินฟูจินเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง
อิมุนิมูอิมุนิมู
เอ็มมาริโมนะเดี๋ยวจัดท่ากันเลยครับ ก็อาจจะตลกหน่อยนะครับเหมือนกับแบบกำลังแบบ
บังคับอยู่บังคับเศษหินพลังจิตพลังจิตเนาะ
มีพลังจิตนะครับอะไรประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยครับตัวนี้ชื่อไอ้เขาเขาแบบอะไร
ขอ ขอซีเรียสก่อนแล้วกัน
ชื่ออะไร
ขอซีเรียส
โอเคไปจัดการรุย รอของ
หรอ
เรานะครับอืมนี่เวลาบรรทุกมันก็จะแบบโอ้ เดี๋ยวพัง
เออ
โอเคครับตัวต่อไปก็คือ
ตามมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วตัวนี้ ตัวชื่ออะไร
ขอไปหน่อย
พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้า ใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ
แชร์ คอมเมนต์ด้วยนะ อยากอ่านคอมเมนต์